หน้าใหญ่มาก ดูสิคะ โอ้โห ดูดิ ชื่อเบนนะคะ ตอนนี้นะคะเบนก็อยู่ที่ VBoost Clinic ค่ะ วันนี้เบนจะมาปรึกษาคุณหมอปัญหาของเบนนะคะ เวลาถ่ายรูปหน้าใหญ่มาก ดูสิคะ ตายไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวกับการที่ต้องเข้าไปแอปพลิเคชัน แล้วก็เคาะหน้าเคาะเคาะเคาะหน้าไม่เอาแล้วเลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ก็คืออยากจะให้กรอบหน้าตรงนี้เล็กลงแก้มหายไป
ใช่ ไม่ไหวจริงๆค่ะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือของน้องอะสามารถแก้ปัญหาได้ใช้ตัวเครื่อง Ultraformer ในการยกกระชับเก็บแก้มเหนียงหายไปเลยได้ในครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วมันเจ็บไหมอะคะ
มันไม่เจ็บ มันจะรู้สึกจี๊ดๆเหมือนมีอะไรมากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวใช่
อ่า
หลังจากนั้นก็คือจะดีเลยแก้มตรงเนี้ยหายไป เวลาเข้าถ่ายรูปใช่ไหมก็เป็น V shape โดยไม่ต้องเอามานั่งบีบหน้า V เลย
และวันนี้นะคะก็ครบ 1 เดือนพอดีที่ทำ HIFU กับ VBoost Clinic ค่ะ เป็นไงบ้าง เห็นหรือเปล่า และนี่นะคะก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กลัวการผ่าตัดต้องที่นี่มาเลยค่ะ สวยครบ จบที่นี่ที่เดียวที่ VBoost Clinic